พี่ขอขอถามหน่อยได้ไหม มีมีมีอันนี้ตอบตรงๆได้เลยนะพี่อยากรู้จริงๆคือ
อ่าฮะ
ฝั่ง SMD เนี่ยมีมีมีโดนโดนใบด้วยไหม
เล่นดีเหรอแป๊บนึงนะครับ
เช็คเช็คให้หน่อย
มีตอนนี้ที่แน่ๆแล้วก็คือมีจูดี้ มาโค
ครับ
มีหลุย
ครับ
ก็แล้วผมผมดูให้
สวย กูบอกได้คำเดียวว่าสวย สวยมาก
จอร์ดี้จอร์ดี้ด้วย
สวยมากๆเลยน้องเอ้ย
แล้วก็มีซีนครับซีนนี่ผมกำลัง ดูอยู่ ว่าจะเป็นแบบไหนได้บ้าง
โอ้โห
หมายถึงว่าหลักฐานที่น้องแย้งมาผมยังไม่ได้เปิดหลักฐานของน้องดูของซีนนี่ก็คือ รอตัดสิน รอผมดูหลักฐานว่าตอนนี้ผมตัดสินของหลักฐานนั้นใหม่อยู่ เดี๋ยวนะผมดูให้
ฮ่า
พี่เจของ SMD มีใครโดนใบอีกไหม ตอนนี้ที่ผมก็คือมี จอร์ดี้มาโค มีซีนอันนี้เราตัดสินแล้วก็อีกคนหนึ่งคือหลุย
จะกินเนี่ย
อาเกนใช่
อันนี้ถามหน่อยโดนนี่คือโดนใบแดงเหรอ
ใช่อันที่พูดมานี่ใบแดง
โอ้โหชิบหาย
แล้วก็จะมีของไดมอนด์เฮด
อืม
แป๊บนึงนะ
พูดได้อยู่เลยนะเพราะว่าพี่
พูดพูดพูดไปผมจดไว้ได้ไหนแล้ว ไดมอนด์เฮดจะมีเฟนดี้กับโฟนอันนี้โดนแน่นอนครับสองคนนี้แล้วก็ยังมีต่างอื่นที่ไม่ตัดสินแล้วก็ที่ที่ผมอีกครับ ที่ผมก็มีด้วย จริงๆของผมที่ผมมีด้วยก็คือมีทั้งสองแก๊งนั่นแหละ แต่เฟนดี้กับโฟนอันนี้โดน แน่นอนครับ ตัดสินออกมาแล้วสองคนนี้โดน
โดนแค่นิดเดียวเองเหรอ
แบตมีอีกไหมของเอ็มดีกับไดมอนด์เฮดที่ตัดสิน
โดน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 แค่สองคนเองเหรอ
ยังยังมีอีกครับพี่อันนี้ที่ที่ตัดสินมาคร่าวๆคือสองคนที่โดนแน่นอนแต่ยังมีอีก ของไดมอนด์เฮดนะ ใช่ไหมที่ถาม
อ่าใช่ครับใช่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 
ใช่ครับของของของไดมอนด์เฮดมีมีมีอีกครับ
อืมอืมแต่ก็มีแต่ยังไม่ตัดสินโอเค
แต่ตอนนี้ที่ตัดสินใช่ ใช่ยังยังยังไม่เสร็จแต่ตอนนี้ที่คร่าวๆมีอันนี้สอง ของโฟนของกับของโฟนกับของเฟนดี้อันนี้คือเขาเขาไม่มีหลักฐานอะไรมาชี้แจงอันนี้ก็คือลงก็เลยลงโทษได้เลยอันนี้ผมสอบถามเขามาแล้วคือคุยกับทางเขามาแล้วครับ
คือผมขอถามพี่ขอถามได้ไหม
อ่าฮะ
เรื่องเรื่องเกี่ยวกับจูดี้นี่คือโดนข้อหาสาเหตุอะไรครับ
แป๊บนึงนะพี่
อันนี้อันนี้ขออนุญาตถามนะเพราะว่าเออเราเป็นหัว
ได้ได้ได้
เราอยากรู้น้องๆอ่ะเออน้องมันทำอะไรผิดอย่างเงี้ย แต่เราถามว่าเออมันมันถ้าถ้ามันผิดจริงๆก็ตามตามตามกฎประเทศเลยครับ ส่วนตัวพี่ไม่ได้ซีเรียสอะไร ผิดก็คือยอมรับผิด
จูดี้คือซื้อขาย โอ ซี ครับมาโคก็ซื้อขาย โอ ซี หลุยก็ซื้อขาย โอ ซี เหมือนกันครับ ส่วนของซีนก็คือ
เสีย
stream snipe
ของซีนนี่เหมือนซีนคุยแล้วนะเรื่องมันแย้งไปอ่ะ
ใช่พี่แต่สิ่งที่น้องแย้งมาน้องมีแค่ history เฉยผมต้องเอาไปตรวจอีกทีนึงครับเพราะ history มันสามารถลบกันได้
ไอไอวาเลน
ถ้าถ้าไปตรวจแล้วถ้าไปตรวจแล้วมันมันมันไม่ได้สไนจริงๆนี่ก็จะปลดให้ถูกไหมครับ
ฮิตาลี
ตอนนี้ยังไม่ได้แบนน้องครับพี่
โอเคโอเค ก็มีแค่ซีนตัดออกไปก่อนถูกไหมนอกนั้นที่จะโดนจริงๆก็มี
ใช่ครับ
อ่าจะมีจูดี้มาโค
จูดี้มาโคหลุยสามคนแล้วก็อาเกน
หึ
อาเกนโดนใบเรื่องอะไรครับพี่เจ
ซื้อขาย โอ ซี ครับ
ซื้อขาย โอ ซี เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ซื้อขาย โอ ซี ใช่
อาเกนเพิ่งปลดใบมาไม่ใช่เหรอครับ
อาเกนโดนเรื่องอะไรตอน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่เขาเขาบอกอยู่ครับพี่ว่าเขานี่หลักๆเลย SMD โดนโดนโดนก็คือ
อืม
ตรงนี้ดูให้ดูให้
ซื้อขายโอ ซี เขาน่าจะมีหลักฐานแหละเขาตัดสินมาแล้วอะพี่
เยอะไหมตอด
สามคนพี่สามคน
อื้อหือ
ตอนแรกสี่ซิน
อาเกน อาเกนที่โดนปลดใบล่าสุดมาคือเรื่อง stream snipe ครับไม่ได้ไม่ใช่เรื่องซื้อขาย โอ ซี
ครับ
เรื่องซื้อขาย โอ ซี เดี๋ยว
อ่าครับ
พี่เจขอขอหลักฐานเลยครับเดี๋ยวผมบอกชี้แจงให้
เดี๋ยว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 ส่งให้นะแป๊บนึง
หมอเกตล่ะ
ไม่ส่งให้ผมนะส่งให้ผม
เดี๋ยวไอ้ไอ้หลุยมันสาวเองอะ
อันนี้อาเกนจะโดนอีกรอบนึงหรือว่าพูดมาเฉยๆครับ
เดี๋ยวผมไม่รู้อะเรื่องหมอเกตผมไม่รู้
ตัวอีกรอบครับ
ไอ้หลุย ไอ้หลุยมันไปซื้อ
อันนี้คือโดนโดนชัวร์ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
รอบรอบนี้โดนเรื่องอะไรครับสอบถาม
ไอ้
ซื้อขาย โอ ซี
หลุยซื้อซื้อเงินซื้อเงินมาเหรอ ซื้อหรือหรือขายครับ
ได้ไหมนะผมมีครับ
ฮะ ไม่หลุย
ไอวาเลนนี่
ครับพี่
ไอไอไออาเกนคืออาเกนโดน
หลุยมันหลุยอยู่ไหนอะตามหลุยมาหน่อย เขาก็ทำตามหน้าที่อะครับคนดู นายกอะ
ฮะ
รับเงินครับ
รับรับเงินรับเงิน โอ ซี หรือ ไอ ซี อะคนรับ ซื้อขายอะ
ก็คือรับเงินในเกมนี่แหละครับพี่รับเป็นเงินนอก
อ๋อ ไอ้หลุยมึงไปซื้อขายมาเหรอ
ใช่ใช่พี่ ไปรับมา
โอ้
งั้นเดี๋ยวผมส่งของผมไปเพิ่มแล้วกัน
ขอเกมแป๊บนึงนะ
มึงซื้อใครอ่ะมึงไม่เห็นบอกกูเลย
ขอเกณฑ์ขอเกณฑ์มีได้ได้ขาดแล้วครับขอเกณฑ์ก็ซื้อขาย โอ ซี
ก็ก็ตอนที่ผมเป็นหนี้บาร์ไง แล้วที่ปลดหมดอ่ะผมไปรับมาแล้วแหละผมส่งของผมบ้างนะเดี๋ยวผมมีของผม
เกณฑ์เป็นคน คนขายครับ
อ๋อมึงซื้อไอ้เกณฑ์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หลุยไม่ได้ซื้อเกณฑ์ไม่เกี่ยวกัน
ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้หลุยไปซื้อใครอ่ะ
ซื้อ ไม่ไม่ผมนึกก่อน คือมันเป็น เอ เอฟ ดี ยุคแรกอ่ะที่ผมซื้ออ่ะ ตอนนานเล่ามันสี่ห้าเดือนมาแล้วตอนนั้น
อืม
ก็ก็คือซื้อกันเองถูกป่ะหลุย
ผม ใช่ซื้อซื้อกันเองแล้วมันแชทมันหลุด
อันนี้ โดครับโดโดอยู่ไหมหรือว่าโดทำธุระอยู่เจเจ
เนี่ยเนี่ยคุยได้
คือหลุยหลุยนี่คือซื้อซื้อกันเองมันมันโดนโดนด้วยใช่ไหม
โดนโดนหมดครับไอ้เขือนี่ใครอ่ะ โตเกียวเหรอ
เขือ
ใช่ครับใช่ครับใช่
โอเคแป๊บนึงนะ ไอ้เขือของโปโลขอดูแชทขวาด้วย
ออปโป้มันมันไม่มีมันไม่ใช่หนอนว่าใช่หรอครับมันมันทะเลาะกันหนักเลยมันไม่เกี่ยวหรอก เราเราก็ต้องเข้าเข้าใจเนาะพี่เปาเพราะว่าน้องมันมันก็ผิดจริง
เฮ้ยพี่เขา อืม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 
โอเคค่ะ
ๆเขามีหลักฐานแล้วอะเราก็ นั่นแหละ เขาทำตามหน้าที่อะ
ตามกฎ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ตัดสิน <coughs> เมื่อตอนนี้เหรอ จุฬา
พี่เขือพี่เขือมาได้ดิมาได้มาได้
เออหลุยมานี่ เขือมานี่ดิ
อะไรพี่ชาย
ไอ้มึงมานี่ดิ ไม่ มึงฟังกูนะมึงมีของอะไรล้ำค่าไหมมึงฝากเพื่อนไว้
ครับครับพี่ ไม่ไม่มีเลยในเราค่ะ
มึงมีเงินกี่บาทเนี่ยในตัวเนี่ย
มีอยู่สองแสน
เอามาให้กู
ผมผมผมใส่ไปหมดแล้ว
โอเคครับพี่
เร็วๆเลขหกเจ็ดสี่
กระเป๋าอะไรพี่
ใครโดนบ้างวะพี่ของเราอ่ะ
โอ้โหเยอะบานครับ
ไอ้นี่หมึกจะมีนี่จูดี้มาโค
สี่ห้าคนเลย มาโค
จูดี้โดนเรื่องอะไรจูดี้
หลุยซื้อขายโอซีหมดเลยครับ
ซื้อ
แล้วก็อาเกน
อืม
อาเกนก็โดนซื้อขายโอซี
โอ้ยเกณฑ์ไอ้เหี้ยคู่หูนั่งบีเอ็มกู
รถมึงอยู่กับใครไอ้ไอ้หลุยมึงรถใครอ่ะ
ฮะผมรถผมเทรดให้เพื่อนไปรอไอ้รถบี
คือมึงเตรียมใจนะ
ไอ้หลุยโชคดีน้องชาย
แล้วก็
เอาโบสี่ได้ไหมเอาไหมพี่เอาเอาโบสี่ไปได้ปะ
มันไปไม่ได้หรอกขึ้นใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
แล้วไอ้หมึกมีซีด้วยนะ
อันนี้ รีตัวไหม
ซีนผมคุยอยู่มันมัน
ต้องต้อง
เออรีตัวปะ
ไม่ต้อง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 
มันมันแค่คาบเกี่ยวเฉยๆผมอธิบายพี่โดไปแล้ว
มัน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 เปิดได้เปิดได้มันถึงขั้นนี้แล้ว
พี่ตอนอันนี้พี่ตอนนี้รีตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่รู้กูถามนายกก่อน
แล้วก็มีล่าสุดครับที่การตีให้ได้เลยก็คือโปโล
โปโล โปโลโดนเรื่องอะไรครับ
ซื้อขาย โอ ซี เหมือนกัน
โปโล ของไดมอนด์เฮดอะเหรอ
แล้วก็คือ ใช่ครับแล้วก็โตเกียว
แล้ว อ๋อแล้ว อยากถามว่าไอ้นี่กรณีซื้อขายนี่นายกรีรีตัวไหมครับ
รีตัวครับ
โอ้โห
เอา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 ที่เกเรเถือไอเขือขึ้นไปข้างบนนี่ไอ้แบบ
พี่พี่เขือมานี่ป่ะสตีฟแบบมานี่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 เลย
ไอ้เขือ
ให้ไอ้เขือส่งมาก็ได้ไอไอเออไอหลุยไม่ต้องส่งมาหรอก มันจะได้รวมมากัน
สเก็ตโตเกียวคู่รักนักขาย
จริงๆเดี๋ยวหลักฐานทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวผมเช็คให้ครับว่าจะมีใครโดนเพิ่มไหมผมขอเช็คกันมันละเอียดก่อนว่าต้นสายปลายเหตุอะมันเป็นแบบไหน
อ่าครับครับ
ใครโดนชัวร์บ้างอะไรบ้างเงี้ย
เอออ่ะโดครับ ขอตอบแบบ ขอขอคำตอบแบบชัวร์ๆหน่อยคือซื้อขายคนในแก๊งก็โดนถูกไหมครับ
โดนครับพี่โดน
อ๋อ
เออครับพี่
มันมันเป็นไปได้ไหมแบบว่าคนในแก๊งมันอารมณ์อร่วยกันอะ
ไม่ไม่ได้
ในกรณีไม่ได้อ๋อโอเค
ไม่ได้
จากลิ้วพี่
เรื่องเสือเสือสื่อสาร Discord คืออะไร
เออเถื่อนที่ตอบคืออะไรอ่ะ
คืออะไรสื่อสาร Discord คุยดีๆนะเอาแบบให้เข้าใจอะคืออะไรอะ
ที่บอกจุดวันนั้นป่ะเมื่อคืนป่ะ
ไม่ถ้าถ้าเรื่องเก่าอันนั้นอะคือมันเขาตัดจบไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเรื่องเรื่องบอกจุดเมื่อวานป่ะ
ต้องให้ยืม
ก็อธิบายเหตุผล
ของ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 พี่อะมันมีเหตุผลนะมันไม่ใช่แบบที่อย่างนั้น
มันไม่ได้สื่อสารแบบคุยกันข้างนอกอะครับ ผม
ให้ผมอธิบายให้ฟังก็ได้ พี่พี่โดผมอธิบายของพี่วาเลนได้ไหมเอ
อ่ะอ่ะอธิบายให้เจฟังก็ได้ เจกับ
อ่ะพี่เจ
หรือกระโดนอะ
เขาว่ามีมีคนแจ้งแล้วว่าโดน
ไม่รู้ แต่ว่าของพี่วาเลนน่ะมันคืออย่างนี้พวกผมอะเมื่อวานผมดักจุดออก
ดักออกตู้
เอาดักดักออกตู้กันใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วเขาถามว่าจุด
ตอนพี่ชายมานี่หน่อยพี่ผมขอฝากมรดกอันนี้ของผมหน่อยมาไปเทรดรถแบบ
มึงมีมรดกด้วยเหรอ
มีเหลือห้าโลขอฝากมรดกห้าโลไว้ก่อน
ปีใหม่น้อง หยุดปุ้นกันในวันคริสเอางี้หลุยกูสัญญาว่ากูจะขึ้นบวกสี่ให้มึงจนกว่ามันจะได้บวกสี่
เดี๋ยวพี่ชายเดี๋ยวผมไปรันดาวเทา
บ่ไปแข่งบอล
เอาพี่ตอนก็บอกละ
เออที่หลังก็ห้ามทำแบบนี้อีกนะเว้ยได้ยินไหมเวลาเวลาเวลาพี่ถ้าพี่รู้อย่างงี้พี่พี่เสียความรู้สึกนะเว้ย
พี่ก็บอกละ
เลขหกเจ็ดสี่ไม่อีกอย่างมึงเป็นน้องมึงเป็นน้องกูด้วยไงข้างนอกอ่ะ
ไม่
แล้วมึงทำ
ผมไม่คิดไงก็รับคนในแก๊งผมก็
เข้าใจแต่มึงก็ไม่ควรทำมึงไม่มีมึงก็มาบอกกู ไม่ใช่แบบว่ามึงมึงมึงทำเองอะไรเองเว้ยบางทีกูหลับกูนอนอย่างเงี้ยมึงมึงไม่มีเงินมึงบอกกูดิ
เดี๋ยวพี่ชาย
ได้ยินไหมอย่าทำแบบนั้นอีกนะทีหลังอ่ะ
โอเคพี่ชาย
เออมันออกสื่อมามันไม่ดี
ตอด
หืม
รุ่นใหญ่ดูไว้ฟังอยู่ลืมลืมลืมอ่ะในช่องผมอ่ะเพราะผมเพิ่งไปคุยกับเขามาเมื่อกี้
ใครนะ
รุ่นดูไว้ดูไว้ดูไว้ฟังอยู่ลืมลืมลืมอ่ะ
ดู ดูไว้ฟังหมดเลยเหรอ
ใช่อยู่ในช่องผมเนี่ย
อ๋อ
ฟังงานถึงไหมสกอร์เป็นไงบ้างใบแดงสกอร์เป็นไงบ้าง
ลืมอ่ะลืมอ่ะ
อ่ะฝั่งฝั่งเราโดนกี่คนละ
โปโลเอ้ยไม่ไม่ใช่โปโลมาโค
มา
จูดี้
จูดี้
หลุย
หลุย
อาเกน
อาเกนสี่อะ
อีกวะเหมือนผมกำลังตัดสินอยู่อะของผมอะ
ของมึงของของ
ไอ้บอลเล่นด้วยเหรอ
ใช่ครับผมโดนเรื่องไอ้นี่เมื่อคืนที่ที่บอกจุดไง
ตอน
ไม่โดนไม่โดนผมอธิบายไว้นี่ของพี่อะ
ครับครับ
ไอของไอของไอแชทที่ของพี่เกตอะคือมันซื้อจากไอคือไอหลุยขายให้พี่เกตนะพี่
ถ้าไอ้หลุยขายให้พี่เกตมันก็ลามกันดิมันก็ต่อช็อตกันดิ
ใช่ก็คนขายโดนคนซื้อก็ต้องโดนอ่ะพี่
โอ้
อะไรเสือทีนึง
ก็รูปของพี่เกตที่ผมแชทไปก็คือเขาซื้อขายกับไอหลุยนี่แหละพี่
ถ้าซื้อขายโดน
คือตอนนั้นผมมาเล่นกับพี่เกตผมเล่นบาร์ไม้ละสอง M แล้วผมมาไม่มีตังค์จ่ายเขาบอกขอแล้วเขาก็บอกเขาให้จ่ายนอกก็ได้
แล้วสินะ
ก็เลยจ่ายนอก
โดน
อืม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 โอเคโอเคเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันรวมรวมหลักฐานทั้งหมดที่เรามีอยู่ในมือส่งมาในทาง ticket หน่อยส่งมาในของเขือก็ได้เพราะว่าเขือส่งมาละแล้วเดี๋ยวผมพี่ไปชี้แจงอีกทีนึงว่าใครโดนหรือไม่โดน <coughs> ไปก่อนนะได้ ticket
Hey, wake up.
เคยเห็น ticket ปะ
เห็นพี่
Channel switched.
พี่ย้ายขึ้นไปหมดนะเขือส่งมาทางนี้หมดเลยนะ
โอเคครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องเปิดมาใหม่นะรวมไว้ที่คนเดียวเลยนะ
เอ่อเจครับ อ่านหน่อย
อ้าวสรุปคนที่โดนใบแดงนะเราไม่อนุญาตให้โอนของให้คนอื่นนะถ้าเช็คเจอก็คนคนที่รับของจะซวยไปด้วยนะครับ
ฮะ
ใครที่โอนของก็คืนคืนนะครับ
ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
โอ้สวยหลุยน้อง
ไม่มีเลยน้องไม่มีเลย
พี่ก็โอนให้นายกไปเลยพี่มรดกชิ้นเดียวของผม
หลุย
อันนี้มันมันให้แค่ห้าร้อยโลมา
ไม่มีก็บอก จะได้เสก
เอาให้นายกไว้ได้เลยไหมครับ
คืนคืนคืน
คืนเจ้าของ
ที่
โอเคหลุยมารับ
ใช่ครับ คืนเจ้าของเลย
ชิบหายแล้วกู
ไปครับ ไปละ ไอพี่โอมาพี่ชาย
ห้าร้อยโลของไอ้หลุยเป็นของแก๊งไม่ใช่หรอ มันเป็นรถแก๊ง
ฮัลโหลครับ นั่นถามนายกดิ
ครับ
ของของไอ้หลุยมันเป็นรถแก๊งอะพี่ เอาไม่ได้หรอ
รถรถแก๊งไงนะเรามีหลักฐานไหมว่าใครใครเป็นคนซื้อมา มันเป็นยังไง
มันเป็น
รถคันไหนเนี่ย
ห้าร้อยโลอะ
พี่หมึกมาเนี่ย
ไม่เลย
เทียเทียโทรมาหาผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งป้ายทะเบียนให้ผมเช็คหน่อยเดี๋ยวผมเช็คให้
ได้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 ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขือพิมพ์ป้ายทะเบียนมานะ
เคยมานี่ อ๋อที่ไอ้หลุยมันเอาไปฟาร์มอ่ะเหรอ
ใช่
โอ้ยเหี้ยแม่ไม่คืนแกล้งเลยนะไอ้ซัด
สตอรี่นี้ไอหลุย เอ็ม วี พี วะ ลากหายร้อยเลยเรียกหมอไม่หันแล้วนะต้องเรียกพลหาร
เด็ด
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะ
ครับ
อ๋อถ้าอยากเช่าอีกเดี๋ยวจะติดต่อ
โอ้ย เออว่ะของแก๊ง มีเพนอยู่ มีครีมด้วย ไอ้เหี้ยของแก๊งทั้งนั้นเลย
รามทำไรไม่บอกหัวจ่ายเลยรายใหญ่โดนแบนไปกูจะขายเงินให้ใครละทีนี้
นานายกครับนายกนายกอยู่ไหมนายก นายกเจอยู่ไหม
หลุยมึงไม่มีมึงก็บอกพี่สิเดี๋ยวเสียตาเสกให้
เสกพ่อมานายกครับนายกนายกนายกครับ
ครับครับ
เอาลองมาเช็คของในรถดูก็ได้ครับ อ่า น้องมันมีของแก๊งทั้งหมดเลยในรถโลก็มีของแก๊ง มันเป็นของแก๊งเออผมอันนี้จริง ๆ ครับ
เอาจริงๆเลยนะที่ผม
ลองเช็คในรถดู เออมันเป็นของแก๊งไอ้เหี้ย